กดดิ
ใจเย็นเดี๋ยวเลือกตัวละครก่อนเราต้องเลือกที่มัน
เดี๋ยวดิ ใจเย็นแป๊บนึง
เข้ากับเรา
แป๊บซอบูขอเซตโปรแกรม
ต่อบู มันครับเซตตัวแล้วครับผม
ไม่เอาผมไม่เอาหัวชมพูแล้วแม่งหาง่ายชิบหาย
นี่เราอยู่กับคุณกิต
เออพี่กิตหัวชมพูแบบ
คุณไก่นะครับแล้วก็คุณไม้แล้วก็ไอ้แป้ง
หาง่ายมาก
คุณกิจคุณไก่คุณไม้คุณบิ๊ก
อ่ะทำ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไมดิฉันถึงเป็นไอล่ะคะ
ฮะพี่อาร์คเหรอพี่
จะฆ่ามึงอีมันครับ
มันครับด้วยนะ
เมื่อไหร่อาร์คพาร์ทจบจะมาครับ
ไอ้สัส
ใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวจะระเบิดไดโนเสาร์ใต้มาทั้ง
ระเบิดลูก
คอกแม่ง
มาเรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บ เคสเดี๋ยว เคสสามสองหนึ่ง
สำหรับเกมนี้เป็นเกม Dead Realm
นี่เกมอะไรพี่เกมอะไร
Dead Realm
ตอนนี้มีใครพี่
เรียมเรือทนแล้วนั่น
ไม้ แนะนำตัวแบบเมื่อกี้ทีนึงผมชอบมากเลย
นะสวัสดีครับผมไม้นะครับแล้วก็คุณกิตแล้วก็คุณไก่ KFC แล้วก็ไอ้แป้ง
ไอ้สัตว์
ชอบ
จะด่าไงดีวะพี่ไหม
โอเคเราอยู่กับ
ฮะ
Dead Realm ผมพูดรอบสองแล้วเอาเราเล่นเลยดีกว่าไม่รอช้าแล้วไปไมครับ เร็วไอ้มานครับ
ครับผม ใครเป็นผีก่อนตาแรกเนี่ย
ซุ
ไม่รู้
มแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็น
มันสุ่มไหมเหรอ
ลุ้นเอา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 
Yeah
รู้เรื่อง
ใครเป็น
คือถ้าดิฉันเป็นก่อนเนี่ยดิฉันจะคาย
แน่นอนน่ะ
ไอ้
หมดอุ้ยฉันไม่ได้เป็นนี่หรอ
โง่ไอ้ตัด
เอาเยี่ยทำไมเป็นชิบหายแล้ว
เอาพี่ไม้ได้เป็น หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ฮัลโหล
ไก่รอด้วยเฮ้ยไก่รอด้วยไก่รอด้วย
หลงวงแล้วไปแล้ว
เย้ไปด้วย แป้งหายไปไหนไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยเสียงตีมาแล้วต่อแต่แล้ว
อย่ามาทางเดียวกับหนู
ต่อแตะต่อแตะไอ้ตัด
โอ้โหพี่เกณฑ์
ไอ้ไก่วิ่งก็ดี
กูยังไม่ออกจากกรงไฟฟ้าเลยอย่าเพิ่งกรี๊ดกันดิ
อ้าวเหรอ อ้าวแล้วมันเสียงต่อแตะต่อแตะที่อะไรวะ โอ้ยมันอยู่นู้นเลย
เรียมเรือโดนแล้วนั่น
โอ้ my fuck
เฮ้ยกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
god โอ้เชี่ย
อะไรอะต่อแตะต่อแตะ
กูเห็นแล้วครับ
ตรงไหนจะปลอดภัย
เฮ้ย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 
เอา ไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรเนี่ยเข้ามาได้ด้วย
เป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ เฮ้ยทุกคนทำไมเงียบกันจังอะ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
เรามาแค
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจไก่
สกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยชิบหายไปแล้วพี่เกณฑ์
กูหมดแรงแล้วไก่กูจะให้กูหมดแรงแล้ว
คุณกิดเป็นอะไรวะ มึงบอกดิว่าคุณกิดเป็นอะไร
ขาพี่กินกระเพกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหมดแรง
ปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตู
ผีแม่งเหนื่อยไว้สัตว์เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เฮ้ยผีมา
พี่กิตเดี๋ยว พี่กิต
อะไร
ข้างหน้าเรา
อุ้ยพี่กี้ ตามพี่กี้
อยู่ไหน
ไก่มึงลงมาดิ
ไปแล้วพี่กิน
กินไก่นะด้วย ไอ้ กูหมดแรงแล้ว
มึงจะกรีดการ์ดกันทำไม
กินกูระวังพี่กิน
กู นี่กูกลัวมึงอะ
ไปแล้วกูไปแล้ว
ฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหลคุยเลยเลย
ไอ้เหี้ยประตูไม่
กูยังมาหาตัวไม่เจอเลย
ไปแล้ว
อ้า อู้เหี้ย
เฮ้ยอะไรมาวางกงวางเกาะ
ไอ้เหี้ยกูหมดแรงแล้วไก่เรากูด้วยรอกูจะปิด กูเกลียดไอ้ไก่ไอ้สัส ไอ้ไก่
ตายยังตายยังตายยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันแดกร่าง
ตายยังพี่กินตาย
มันแดกร่างโคลนกูไปแล้วโอ้กูหมดเออกูหมด
กระเพกกระเพกวะกระเพกวะกระเพกวะ
กูเกลียดทำไมอย่าอยู่กับกู
อะไร
ไอ้เหี้ย
กระเพกทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเอากูเลยโอเค
คุณคิดไปไหนอะ
กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียดทำไมไม่เอา
เฮ้ย
ไอ้สัสโอเคกูยอมมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาน่ากลัวเลยตอนนี้
อยู่ไหน
อยู่ไหนงงเลยกูไปแล้วไม่อยู่แล้วค่ะ
ออกมานี่ดิเฮ้ย ไอ้แป้งมันเงียบเลยเฮ้ย
พี่แป้ง
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปไกล
ไอ้เหี้ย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 ต้องควาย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  ไอ้สัตว์มันมาอยู่ข้างกูเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงอย่ายุ่งกับกู
เกตมันโดนไปแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกู
ไปกินวิ่งไปกิน
ไม่เอามันขึ้นมาไม่ได้
อยากคิดว่าขึ้นไม่ได้ ไอ้คุณกิตขึ้นไม่ได้อะ
เหี้ย ไม่ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยใครก็ได้อยู่กูด้วยกูไม่มีของแล้ว
แม่งวิ่งแม่งวิ่ง
ไอ้ใครก็ได้อยู่กูด้วย
ผีเหนื่อยค่ะ
ไอ้เหี้ยผีเหนื่อยไอ้สัส
ไปกินไปกินไป
โอ้
เฮ้ย
กินไปกินไปกิน
กูปลดอ่ะปลดออก
พี่ซาบู
โอ้ยตกใจโอ้ยพี่แป้ง
ซาบู
เอาบุ
พี่แป้งมาดิมาดิ
ซาบู
พี่แป้งมาดิเร็ว
ไอ้เหี้ยทำไมมึงจะอยู่กับกู
พี่แป้งอยู่ด้านหลังพี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆดิวะ
ไอ้สัตว์รอกูด้วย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 
โอ้โหเราแม่งไปได้ใช้ท่าเดียวกันหมดเลยนะ
พี่แป้ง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 มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูไปไหนดีเนี่ย
อุ้ยซาบูเอาซาบูหายซาบู
กูไปเอง
โอ้ยไปกินแล้วไปกินไปกินไปกินไอ้ยี่ตันตันตันไปกินตันไปกิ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 นตอนนี้ไปกิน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 นี่เร็วนี่เร็ว
ใครวะ
รอด
ไอ้นั่นไม่วางโลกอีกไอ้สัตว์ไอ้
รอด รอดหมดไอ้เหี้ย
แม่งวางโลก
โคตรน่ากลัวเลย พี่ไม้แม่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะบอกว่าผีหายตัวได้นะ
ไอพวกออน
รอหาตัวได้เหรอ
กด R ค่ะเพิ่งมารู้ตอนที่แม่งเล่นจะจบแล้วอ่ะ
เอาชิบหาย
เฮ้ย ซอบูแม่งเป็นผี
แล้วก็
เอาไงไอ้สัตว์
เฮ้ย
บอยไก่เลยนะเฮ้ยเหี้ย
บูกูบอกต่อบูแล้วไงบายทุกคนบายบายสัตว์เอ้ยบายบาย
กดอะไรคลิกกด R ใช่ป่ะ
กด R มันจะแบบจอมันจะมัวๆเห็นลองกดดิ
เออใช่ใช่ใช่มันเป็น walking ด้วยใช่ใช่
เออยี่
โอ้โหแล้วบอก
เฮ้ยสนุกสนุก
สนุกเลยสัตว์สนุกมันอะไม่สนุกพวกกูเลย
เอ้ยกด third person ได้ไหมเหรอรู้สึก
กดไงวะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่รู้ มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไก่เกิดตรงนี้
แล้วจะไปทางไหนล่ะเนี่ย
ไก่เกิดตรงนี้
แล้วเปิดยังไงล่ะประตูเนี่ย แป้งอย่าดันแป้งอย่าดันบูแป้งอย่าดัน
อุ้ยแล้วทำไมทิ้งหนูไว้คนเดียวพี่กิ๊ก
อีปัง
ลงมาแล้วดิ
คิวเดิมคิวเดิม แป้งโอ้ยเคสร้างโลด้วยนะฮะจังหวะนี้
ตังโลด้วย ตังโลด้วย
พี่กิ๊กช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
เอาหายไปหมดเลยฮะจังหวะนี้ ทุกคนฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนวะ
ฮัลโหล เฮ้ยใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆนะ
จินบ้าบออะไรหาไม่เจอเนี่ย
ทำไมมันไม่เปิดไอ้ไก่มันไม่ได้เกมเหรอ
เอาเปล่านะ
สะท้อนมาก
ฮัลโหล
โอ้ยเหี้ย ไม่ถอดกูวะ
ไอ้เหี้ยทำไมโดนแล้วทำไมโดนแล้ว
ไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆ
ฮัลโหล
โอ้โห มันดูดอย่างนี้เลย
เอาเหี้ยไอ้เหี้ย
มันดูดกันอย่างนี้เลย ไอ้แป้งเห็นไอ้แป้งแล้ว
เฮ้ยเข้ามากับพี่กิตเข้ามากับพี่กิต เข้ามากับพี่กิต
จะทำเล็ก จะทำเล็กกูจะทำเล็กกู กูหมดแรงแล้ว
เป็นแค่รีคอยว่ะ
เอา ไอ้เหี้ยกูหมดแรงแล้ว
รีคอย เฮ้ย
เฮ้ยดักหน้าดักหลัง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 
คิว คิวเดิมคิวเดิมโอเคโอเคได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่กิต พี่โล
โอ้ย
โดนแล้วเหี้ย
คุณกินไปแล้วกินไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาหมดแล้วเขากระเพกแล้วเขากระเพกแล้วเขากระเพกแล้ว
อ๋อ ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมพี่กิตอ่อนจังอ่ะ
โอ้โห
คิวเดิมคิวเดิม
โอ้คนยี่เลย โอ้ยเหนื่อย ใครเป็นผีอะ
เอา
อุตา
โคนี่บิง
ไอชิบหายแล้ว
อุตา
ว้าว
ซีบิง
ตีบิงว่ะ
อุตา
ชิบหายแล้วหนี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 เถอะ รวมกันเราอยู่แยกกันเราก็ตายอยู่ดี
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ดิมาทางนี้ดินี่นี่นี่
ทางไหนทางไหนทางไหน
Come on come on ชอบ
เฮ้ยพวกกาก เร็วๆพวกกาก
เฮ้ยนูบไม่บ่นนูบ
แน่
ไหนทางไหน
อย่าวิ่งครึ่งข้อก็พอ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาดิ
เนี่ย แล้วคุณกิตทำอะไรวะ
ผมหาผิดทาง
โอ้ยที่หาย
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วจ้า
ฮัลโหลทุกคน
ไม่ต้องมาเหรอ
ไปเลย นี่มาดิผมอยู่ทางไปวันนี้พี่กินไม่นี่
ไหนมีทางรับเหรอ
รอ เราใช้พลังร่วมกันนะ
พลังร่วมกัน
ใช่คนสุดท้ายอ่ะ
ถ้ามันหายตัวมามึงจะส่งไม่ได้พลังหายตัว
ไม่คนสุดท้ายใช้ คนสุดท้าย
ฉันเห็นพลัง3จุดอยู่ตรงนั้น มึงร่วมหัวกันใช่ไหม
มีใครทิ้งร่างปลอมด้วยเหรอวะ
กดผิดดิเหี้ย
เฮ้ยเราควรจะวางไปล่อนี้ก่อน
ที่ขวารอเลย
ถ้ามันมามันก็จะไอ้นั่นไง เตรียมตัว
ไอ้อิฟาเลทำอะไรได้เนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีฮัลโหล
อิฟาเลทำอะไรได้เนี่ยอิฟาเลทำอะไรได้เนี่ย
ฮัลโหลพ่อไง
คลิกขวาดูก็ดูผีไง
มุมซ้ายล่างมันจะแบบ มันจะสั่นๆอ่ะ
ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะฮัลโหล
โอเคผีมาแล้วรอ
จะมาละใกล้ละ
พอเปิดประตูก็วิ่งเลยนะวิ่งตามผมมานะ
จะเห็นไหมน่ะ
ตับอยู่เนี่ย
เฮ้ยตับทางขวาเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อหมดเวลาหมดเวลา
อ๋อไอ้สัตว์ตกใจ มัน
เฮ้ย
เสียง
แต่แล้ว
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้มันไปอยู่ไหนกันวะ
แม่ง
ไม่บอก ไม่บอกดิ
อ๋อเจอแล้ว
ยังไงนี่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นมันเดินอยู่
มันเป็นประตูลับสินะ
นั่นไง
เฮ้ยลงไปเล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 ยไป
ไป
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ทางนี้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  เอาชิบหาย
โอ้ย
มันมีแผนหลอกลวงเรา
รอด้วยไก่
แผนหลอกลวง ใช่สิ ไอเสียงต่อแตกกูเกลียดเสียงจังเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เสียงมันใกล้ๆมากเลยว่าไก่
มันต่อแตะอยู่แถวๆนี้น่ะ
ใช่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 
แถวไหนเหรอ
ไอ้บอก เสียงแม่งขยับขี้ไว้
ต่อแตะต่อแตะ
ตีแป้งไม่ต้องเดินอยู่ปล่อยเมาส์ได้แล้ว ปล่อยมือแล้วพี่โอ้โห ขนลุกมาแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลยว่ะยังไม่เห็นแป้งเลยอะ
วิกฤตเข้ามาหาเราแล้ว
ใช่มันมีประตูลับอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ เฮีย
แป้งไม่หาไม่เจอว่ะ
โมโหแล้วนะ
โมโหเลยโมโหพี่โมโหหัวร้อนหัวร้อน
นี่ผีมีโมโหด้วย
ผีหัวร้อน
พี่หัวร้อน
ตรงเราปลอดภัย อินฟราเรดยังจับอะไรไม่ได้ดีมาก
ไอ้ผีเด็ก
เอาว่ะแป้งมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเปิดไอ้เหี้ย ไก่มึงเปิดทำไมแล้ววะ อ้าวเฮ้ย
อะไรของคุณกินวะ
แป้งมันไล่ไก่ไม่ไล่กู
ผีไม่เหนื่อยโอ้ผีเหนื่อย
ผีเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจจัง
ถอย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 พี่กิตถอย พี่กิตมานี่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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไปทางนั้นละ
อะไรวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเราใกล้รอดแล้วพี่กิต
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เรารอดแล้วพี่กิต เอาเชี่ย
ใกล้แล้ว
กิตเรารอดแล้วพี่กิต
เห็นแล้ว เห็นแล้วสบิง
มันต่อแตะมันต่อแตะ
มันต่อแต่ เอาวะเอาวะ
Yes พี่แป้งอีกแล้ว
พี่ไม่กล้ากันเนี่ย
พี่แป้งมีอะไรจะพูดไหมฮะสำหรับคลิปนี้
ดิฉันรู้สึกสลดใจแล้วก็รู้สึกท้อแท้มากกับเกมนี้นะคะว่าจะคลิกขวาและ delete เกมนี้ออกจากคอมดิฉันแล้ว
อ่ะลองเปลี่ยนด่านอีกสักด่านไหมสักด่านไหม
มา
ไอ้คุณกิตเอาด่านนี้ด่านที่เราหากันง่ายๆอ่ะด่านไหนวะ
บิง
เฮ้ยมันขึ้นลิฟต์ไปแล้วมันขึ้นลิฟต์ไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
ไอซีซีบิง
ไปไกลๆ
ซีบิง
ซีบิงขึ้นลิฟต์ว่ะซีบิงขึ้นลิฟต์ว่ะ
ซีบิงเซอร์ไพรส์ซีบิงซีบิง
อุ้ยทำไมมันลงทำไมมันลง
ไอ้ลงมาลงมา
มึงแกล้งซีบิงในลิฟต์เหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว กลัวไม่เอาแล้ว